วิวกัน ขับจากอุดร ถ้าปีขึ้นนี่แต่เดี๋ยววิ่งสัก5 รอบนะว่าร้อย ไอ้เร่ง เตะแต่เดี๋ยว ฮะ <laughs> มาจะไปจากตีนกวนมาตึงนี่เลยนี่ยอมเลยแต่เดี๋ยว5
ตาย
รอบตึงเดินลง คนก่อนเคยมาลงวิ่งเป็นเรื่องคน
เออ
กับมาเอาเร่งทีนี้ไปทางนั้นคนเรานี่ใช่ ลึกหน่อยกันเนาะ ทีนี้ ไม่เดี๋ยวมันก็ปลุกมาไอ้นี่มันลึดมันนี่กับ ไม่ใช่เป็นก้อนนี่มิดนี่ อุ้ย ดูเลยเอ็นก้อนนู้นก้อนร้อยกังนู้น
ใต้ไป ได้
ขึ้นไหนขึ้นตรงนี้ใต้ไปนู่นเดี๋ยวเวียนไปเลยก่อนนั่งก่อนนะ
ใต้ด่านนี้
ถึงก่อนขึ้นลบมาใต้ดวงแต่ละ
ใต้ด่านนั้น ด่านนี้ขึ้นจะอินโตนี่เลย
แต่ว่าเดทตรงมาแล้วด้วยนะ
ใต้ด่านนี้เลย วิ่งด่านนู้นแบบจะเป็น อ่ะมุมกลอง น้ำแยงก็เล่นน้ำ
อินนะนี่นะ
เออแฟก
โอ้ดูเลยพุทธเนาะ ข้างนู้น
แป๊บน้ำอะไรนี้
อ๋อนี่มาจากคนนี้เดียวบ้านนั้นเดียวนี่เป็นนะ
โอ้ย
อ๋อเทคนิคเจอมาแล้วนะอ๋อ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ จุดเตะสูงนะครับเนื้อระดับน้ำทะเล33 เมตร ทุกคน ปั๊มอะไรบรรยากาศกับขึ้นมากับ เจ้าตากลม อยู่กับเจ้าตากลม นี่ตากลม นะครับ ไปเลยทุกคนโอ้ ไม่เกิดขึ้นมาที่นานแล้วแหละขึ้นมา เดี๋ยวลงรถไปวิ่งสักนิดเดียว บรรยากาศด้วยเนาะ ก็อะไรตรงนี้ก็จะกวนหน้าร้านนึงวันอะไรกวนด้วยกวนได้มัน
วนนาล้าน
หน้าร้านตรงนี้นะกวนนะ กวนหน่วยนี่เลยใช่ไหมตรงนี้แต่ก็ยังหน้าร้านเลยกวนนะ เอื้อมเปลือก ประวัติมัน
นี่
แต่กวนแต่เติมตรงนี้กันด้วยนี่นะ ดูเลยทุกคนฟังนู้นไกลๆเนาะ ฟังนู้นไกลๆภูเขาช่วยมากเลย อย่าตาอินกับตานี่มาถึงว่า มันไม่เหมือนอินกับกรองนี่เองกับ ตาเองโอ้นู่นตรงนู้นตาว่าเรายินตรงนั้นตึงใต้ไปฟังนู้นเอ็นเก้านู้นบนนั่งวันนะ
ที่ก่อนนู่น
มาเนาะ ช่วยมากเลยทุกคน นี่ครับ เรื่องพลัดลงแล้วนี่ครับทุกคนอ๋อโอ้ย นี่ ปลดลูกแจก่อน ตรงนู้นต่างไปนักเบรกแล้ว กามกวนไว้เดี๋ยวเลยนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ทุกคนครับเดี๋ยวตัดปาบไปต้นวิ่งเลยก็แล้วกันนะครับทุกคน ตั้งกล้องวันนี้ก่อนทุกคนวิ่งดันเนินกันครับทุกคนไป สปีด1 โลพอนะทุกคน ตอนนี้940เมตร อีกรอบนึง บ่งแค่มาทุกคน แต่ว่าเห็นวิว เห็นบรรยากาศเราบ้านมั้ง หาเหนื่อยเลยทุกคน เปลี่ยนสถานที่มั้ง จะได้ไม่จำเจไม่น่าเบื่อ ถ่ายรูปมั่งมึงไหม ช่วยเรากล้องดิ โอเควันนี้แค่นี้ก่อนทุกคน บายครับ